สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนก็กลับมาพบกับรายการ Notebook ไอ ที มีเรื่องคุยกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมนะครับ AdminPong ที่อยากจะมาชวนพูดชวนคุย แนะนำนะครับเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ที่มีความน่าซื้อ หรือว่ามีความน่าสนใจ ก็จะสลับสับเปลี่ยนไปมานะครับ ระหว่างหลากหลายรุ่น หลากหลายแบรนด์ แล้วก็หลากหลายประเภทการใช้งานนะครับสำหรับในไลฟ์วันนี้ก็พิเศษเลยกับการมาของ MSI Vector 16 HX AI สเปคใหม่นะครับ ราคาเนี่ยดีมาก ๆ เลยนะครับ เพราะได้ ซี พี ยู เป็น Intel Core Ultra เจ็ด สองห้าห้า HX การ์ดจอก็เป็น RTX ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti แรงล้ำใหม่ ทรงพลังแน่นอนกับราคา หกหมื่นเก้ พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครกำลังมองหาโน้ตบุ๊ก gaming ขอสเปคใหม่ที่สุด ราคาดีที่สุด ฟีเจอร์ครบครันที่สุด รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ระหว่างนี้ก็ฝากเพื่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็ชวนพูดชวนคุยกันได้เลย ผมขอพามาชมในส่วนของตัวสเปค <coughs> ก่อนกันแล้วกันเนาะ นี่นะครับ ผมเจอครั้งแรกก็ที่ร้าน เจ บี แหละ คิดว่าอนาคตก็น่าจะมีอีกหลายร้านตามมา ตอนนี้มี เจ บี กับ ไอ ที City นะครับ ราคา หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาต่ำกว่า เจ็ดหมื่น บาท ตอนนี้เราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะซื้อ โน้ตบุ๊ก gaming สเปคเป็น Intel Core Ultra สองร้อย เอช เอ็กซ์ แล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าสิบ Series กันแล้ว เฮ้ย ตอนนี้เมื่อดูหลาย ๆ แบรนด์เนาะ บางแบรนด์เนี่ยอาจจะยังไม่ขายที่เป็น Core Ultra สองร้อย เอช เอ็กซ์ เลยด้วยซ้ำ แต่ เอ็ม เอส ไอ พร้อมขายแล้ว แล้วก็มีรุ่นเยอะมาก ๆ นะครับ ตั้งแต่ตัว Vector ราคา หกหมื่นเก้าพัน จะมีตัว Vector สิบหก เอช เอ็กซ์ เอ ไอ ที่เป็นตัวเอ่อ แปดหมื่นสี่พัน อีก อีกสเปคหนึ่งนะครับ แล้วก็มี Raider มีเอ่อ Titan นะครับ มี สิบหก สิบแปด นิ้วนะครับ มีเอ่อ ผมเห็นล่าสุด จะมีตัว Stealth อีกนะครับ เรียกว่ารุ่นให้เราเลือกซื้อโน้ตบุ๊ก gaming แบบสเปคใหม่ตัวท็อปเนี่ย เยอะมาก ๆ เลย โอเค พามาดูการในส่วนตัว ซี พี ยู นะครับ เป็น Intel Core Ultra เจ็ด สองห้าห้า เอช เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับก็เป็นการทำงานแบบ ยี่สิบ core ยี่สิบ thread นะครับ ความเร็วสูงสุด ห้าจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ก็เป็น Arrow Lake เอช เอ็กซ์ อืม ก็เป็นของใหม่แหละ แรงที่สุดแล้ว หมายว่าเป็นซีรีส์แรงที่สุดของ Intel แล้วณตอนนี้นะครับ ถ้าแรงกว่านั้นก็แรงกว่าตัว Core Ultra เจ็ด เนี่ยก็จะเป็น Core Ultra เก้า สองเจ็ดห้า เอช เอ็กซ์ หรือ สองแปดห้า เอช เอ็กซ์ นะครับ การ์ดจอเป็น GeForce NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti อ่า ที่ผ่านมาเราอาจจะคุ้นหูเนาะกับ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ห้าศูนย์แปดศูนย์ ซึ่งราคามันก็สูงนะครับ คือถูกสุดเนี่ยจะเป็น เอ็ม เอส ไอ แหละ เป็นตัว Vector สิบหก เอช เอ็กซ์ เอ ไอ Core Ultra เก้า ได้ตัว อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์แปดศูนย์ ราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย แต่ว่า ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่น มีเป็นแสนก็เหมือนกัน ที่เป็นตัวการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์แปดศูนย์ ซึ่ง เอ็ม เอส ไอ เนี่ยเขาคิดมาแล้ว เขามีการซอยรุ่นนะครับ ว่ารุ่นตัวแบบ High End แค่ไหนนะครับ Vector เนี่ยก็ถือว่าเป็นซีรีส์ คือค่อนบนแล้ว แต่ยังยังไม่ยังไม่ท็อปสุดนะครับ ท็อปสุดก็จะเป็นตระกูลไททันรองลงมาก็เป็นเอ่อตัว Raider แล้วถึงเป็น Vector นะครับมีเออเออหมดเลยเนาะไตเออร์ไหมไม่ใช่ไททันนะครับทำให้เราเนี่ยที่งบอ่ะเราอาจจะไม่ถึงแสนบาทหรอใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะพูดกันตามตรงเนาะคืองบแสนบาทมันก็ดีนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะจับต้องได้ แต่ว่า เอ็ม เอส ไอ เนี่ยเขามี option ให้เราเยอะในคำนี้เออใครงบถึงจะซื้อตัวใหม่ล่าสุดก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าใครแบบงบมีจำกัดนะครับ ก็มีแล้วจริงๆ งบไม่น้อยนะ งบหลัก หกหมื่นเก้า เจ็ดหมื่น แปดหมื่นเนี่ยไม่น้อยแล้ว แต่ว่าเราได้สเปคใหม่ล่าสุดด้วยนะครับอ่าโอเค คราวนี้ที่บอกว่าราคาเนี่ย หกหมื่นเก้าพัน โอเคแหละมันถูกสุดจริงๆ ผมไม่ได้โม้นะครับ แต่มันมีอะไรบ้างที่เราต้องรู้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่า เอ็ม เอส ไอ เนี่ยเขามีการลดทอนนะตัวในส่วนของตัวอ่า แรมเป็น สิบหก กิกะไบต์ ถามว่ามันน้อยไปไหมอ่ะ ส่วนตัวอัพได้ก็จะดีนะครับ เป็น ยี่สิบสี่ กิก หรือว่าเป็น สามสิบสอง กิกไปเลย เอส เอส ดี เช่นเดียวกันนะครับ ห้าหนึ่งสอง กิกน้อยไป ยังไงก็ใส่เกมยุคนี้พอหรอครับผม ยังไงก็ต้องอัปเกรดเพิ่ม อาจจะใส่เพิ่มเป็นหนึ่งเทราไบต์ไปเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้แหละทำให้ทาง เอ็ม เอส ไอ เนี่ยเขาทำราคาได้แต่ก่อนไปตัวสเปคอื่นๆผมขอพาไปดูตัวการ์ดจอก่อนผมลืมพูดไปนะครับ นี่จะให้ดูในส่วนนี้ ท็อปสุดเนี่ยเป็น ห้าศูนย์เก้าศูนย์ เนาะ ทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรม Blackwell ใหม่ล่าสุด รองรับตัว ดี แอล เอส เอส สี่ นะครับสำหรับเกมที่รองรับก็จะทยอยออกมาเรื่อยๆ มีเรื่องของค่า เอ ไอ Top ที่สูงเลยนะ ตัวนี้ก็ระดับ เอ่อ เก้าร้อยเก้าสิบสอง ท็อปไปนะ เยอะมากๆนะครับ ตัว อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti เออแน่นอน เดี๋ยวอนาคตคงจะมีรุ่น ห้าศูนย์หกศูนย์ ตามมาอีก แต่คงอาจจะไม่อยู่ในตัว Vector อันนี้ผมเดานะ อาจจะอยู่ในพวกตัว Crosshair เป็นต้น ซึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันในอนาคต แต่ว่ามาแน่ แต่นี่ให้ดูก่อนว่า line up มันประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมชอบอะไรรู้ป่ะ ตัว ห้าศูนย์ศูนย์ Ti เนี่ยมันคืออะไรที่ผมชอบนะ ก็คือแรมการ์ดจอมัน สิบสอง กิกะไบต์ ให้มาเยอะ ผมว่าเกมยุคใหม่เนี่ยสำคัญนะ ที่เราจะจำเป็นต้องมีการ์ดจอ มีแรมบนการ์ดจอเยอะๆ เพราะว่าเรื่องของตัว map ที่มันกว้างใหญ่ขึ้น ระบบกราฟิกที่มันซับซ้อนยิ่งขึ้น ยิ่งมีแรมการ์ดจอเยอะ ยิ่งทำให้เราคาดหวังว่าการ์ดจอโน้ตบุ๊กรุ่นนั้นเนี่ยก็จะอยู่กับเราไปนานๆ หมายถึงว่ารองรับการเล่นเกมได้หลายปีมากกว่านะครับ สวัสดีครับคุณโลกสดใส Channel ขอบคุณที่มาทักทายกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครดูย้อนหลังไม่เป็นไรเนาะ ผมถือว่าเอาข้อมูลเนี่ยมาเล่าให้เพื่อนได้ฟังกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ คุณชะชัดชาวาน ถ้าผมว่าขออภัยนะ เดือนไหนครับโน้ตบุ๊ก ห้าศูนย์ศูนย์ กำลังรอซื้อ ผมคาดการณ์ว่าน่าจะมาเดือน หก คืออย่างเร็ว เพราะว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการหลายรุ่นเนี่ยช่วงปลายเดือน ห้า น่าจะพร้อมขายเดือน หก หรืออย่าง late ก็คือเดือน เจ็ด คาดว่าทันงาน Commart ช่วงต้นเดือน เจ็ด แน่ๆนะครับ โอเค มาดูกันต่อดีกว่าที่ตัวสเปคอื่นๆนะครับ ผมขอเล็บที่ทางร้าน เจ บี เป็นหลักกันแล้วกันเนาะ ซอฟต์แวร์นะครับ ได้ตัว Windows สิบเอ็ด Home และได้ชุดโปรแกรม Microsoft Office Home and Student สองพันยี่สิบสี่ ด้วยเออ Word Excel PowerPoint ให้มาเลย ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีเลยแหละ ประกันก็เป็นแบบ สาม ปีนะครับ เรียกว่าเรื่องของการรับประกัน อืม ผมว่ามันเหมือนกับรุ่นท็อปของ เอ็ม เอส ไอ เลย ณ ตอนนี้เองเนี่ยอาจจะยังไม่มีบริการ On-Site Service นะ แต่ สาม ปีส่งศูนย์เนี่ยก็ถือว่ามั่นใจได้มากกว่ารุ่น สอง ปีแล้วแหละเนาะ ผมพยายามหาข้อมูลมาให้นะ อันนี้ อันนี้เป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่ง หนึ่ง เอ่อ หนึ่งร้านนะครับ ไอ ที City เหมือนกันแหละ แต่เขาจะมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกก็คือตัว แรม สิบหก กิกะไบต์ เนี่ยผมบอกไปแล้วเนาะ เอ่อ เป็นแบบ แปด กิก สอง ตัวนะครับ แล้วก็ อ่า หน้าจอผมลืมพูดไปเลย หน้าจอก็คือหน้าจอเทพนะครับ ดีเหมือนกับโน้ตบุ๊กตัวเป็นแสนเลย สิบหก นิ้ว ratio สิบหกต่อสิบ นะครับ พอเหล็กเป็น Quad เอช ดี Plus Refresh Rate สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ ดี ซี วี สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ Color Gamut เทพมากๆตัวหน้าจอ มีคีย์บอร์ดเป็นแบบ ยี่สิบสี่ โซนด้วย ไฟแบบบุ้งวิ้งปิ๊บปั๊บเลยนะครับ การเชื่อมต่อไร้สายเป็น Wi-Fi หก อี Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม แบตเตอรี่ก้อนใหญ่นะ เก้าสิบ วัตต์อาวนะครับ สีสันตัว Cosmo Grey แล้วก็ประกัน สาม ปีผมบอกไปแล้ว หนึ่ง ปีแรกเนี่ยเป็นประกัน global ด้วยหมายความว่ายังไง สมมุติเราใช้งานที่ไทย ซื้อที่ไทยอยู่ แล้วเราบินไปอเมริกาสมมุตินะ อเมริกาก็มีประกันอยู่ แต่ว่าเฉพาะปีแรกนะ สอง ปีหลังเนี่ยเป็นประกันเฉพาะประเทศไทยนะครับ คราวนี้ผมพาไปดูตัวฟีเจอร์หลักๆของรุ่นนี้ก็แล้วกัน แล้วก็ตัวดีไซน์ด้วย ขอพาดูตัวดีไซน์ก่อนดีกว่านะนะนี่นี่นี่ ห้าศูนย์ห้าศูนย์มีไหมครับ คุณโยโย่นะ คาดการณ์ว่ามีนะ จากข่าวหลุดข่าวลือข่าวรั่วมาที่เมืองนอก เอ่อ น่าจะมาช่วงประมาณเดือนหก เดือนเจ็ดเหมือนกันพร้อมขายนะ แล้วก็ราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ range ประมาณ สี่หมื่น ลงมา มาแทนที่ในส่วนของที่เป็นพวกตระกูล สี่สิบ อย่างเช่น สี่สิบ หกสิบ อะไรเงี้ย เป็นต้นนะครับ แต่ก็จะขาย ผมคาดการณ์ว่าน่าจะขายควบคู่กับ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ไปด้วย ไม่ข้าม ห้าหมื่น จะได้ ห้าศูนย์ศูนย์ ไหมครับ ผมว่าได้ ผมว่ามีโอกาส คิดว่าได้ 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 แต่ก็อาจจะเป็นสเปคที่มีการ เรียกว่า ลดทอนบางอย่างลง อย่างเช่น ซี พี ยู อาจจะไม่ใช่ตัว Core Ultra เป็น Core i แต่ว่าการ์ดจอเป็น ห้าศูนย์หกศูนย์ มีโอกาสนะครับ หรือว่าฝั่งที่เป็น เอ เอ็ม ดี ก็อาจจะเป็น Ryzen แปดพัน Series ส่วนการ์ดจอก็เป็น ห้าศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ คุณการราคานี้อย่างน้อย เอส เอส ดี หนึ่ง เทหรือ แรม สามสิบสอง อย่างใดหนึ่งก็ได้ นี่แหละ ผมบอกไปแล้ว เขาต้องควบคุมราคา ผมอนุมานว่าทาง เอ็ม เอส ไอ เนี่ยเขาไม่อยากให้ราคามันข้าม เจ็ดหมื่น น่ะ หกหมื่นเก้าพัน เนาะ ถ้าใส่แรม สามสิบสอง หรือว่า เอส เอส ดี หนึ่ง เทมาให้เนี่ย มันเกิน หกหมื่นเก้าพัน แน่ ๆ เลยอะทำราคาไม่ได้ ก็เลยลดทอนแรม ลดทอน เอส เอส ดี ลงมานะครับ แต่เราก็สามารถอัพเพิ่มทีหลังได้ คุณ พี Tender ป่ะนะ แล็ปท็อป เอ็ม เอส ไอ ประกันต้องเดินไปเคลมเองใช่ไหมครับ ต้องเคลมที่ศูนย์เอง หรือว่าฝากเคลมตามที่เขารับฝากบางร้านเป็นต้น แต่ส่วนตัวถ้าอยู่ในกรุงเทพกทมอะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำว่ากรุงเทพกทมเหมือนกัน กรุงเทพและปริมณฑลผมแนะนำว่าส่งศูนย์เคลมเองเร็วกว่านะครับ ตอนนี้ซื้อตอนนี้หรือรอ ห้าศูนย์ ห้าพัน ดีครับ จะเรียก ห้าสิบ หรือ ห้าพัน ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ แต่ถ้าเป็น Official เรียก ห้าสิบ แต่เราเพื่อนกันเรียก ห้าพัน ก็ได้เอ่อ ถ้ารอถึงตอนนี้สำหรับผมนะ ถ้าไม่รีบนะ ถ้าแบบเครื่องเก่ามันจะแบบไปหวันแล้วอะ ผมว่า รอซื้อ อย่างน้อยคือรอดูก็ได้ว่า ห้าสิบ ซีรีส์มันจะมาเป็นยังไง แล้วตัวที่เป็น สี่สิบ ราคาอาจจะลดลงมาอีกหรือเปล่า เออ นะครับ โอเค ไปดูดีไซน์กันแบบเร็วๆก็แล้วกันนะครับ อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์นี้ผมก็จะได้รีวิวตัว Vector สิบหก HX AI ตัวนี้แหละนะ แต่ว่าเป็นตัว Core Ultra เก้า แล้วก็จอเป็น ห้าศูนย์แปดศูนย์ นะครับ หน้าตาผมว่าดูดีเลยนะ มันถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กยุคใหม่ ก็คือหน้าจอ ratio เป็น สิบหกต่อสิบ แล้ว ให้พื้นที่การทำงานที่เยอะ ขอบหน้าจอบาง เรียกว่าจอใหญ่ แต่ว่าตัวเครื่องเองมิติมันเล็กนะ แต่ไม่บอกว่าเบานะ มันเล็กลงนะครับ ฝาหลังก็มีความเรียบง่ายดูดี จริงๆโน้ตบุ๊กเครื่องนี้จะซื้อไปทำงานแบบมืออาชีพก็ได้ ตัดต่อวิดีโอ เอ่อ ทำงานแบบ production น่ะ ทำงานแบบ graphic design ก็ได้นะครับ เป็นวิศวกร เป็นสถาปัตยกรรม เป็นการคำนวณดาราศาสตร์ เป็นการคำนวณในแลบได้หมดเลย เพราะว่าสเปคมันแรงนะครับ หรือจะประมวลผล เอ ไอ ก็ได้ หน้าตาเนี่ยมันดูไม่ gaming นะ ใช่ไหม ฝาหลังมันดูเรียบง่าย มันดูดี จะ gaming ก็ตรงคีย์บอร์ดเท่านั้นแหละ ที่มันดู gaming จ๋าๆนะนะครับ คีย์บอร์ดไฟ ยี่สิบสี่ โซน จะเปิดจะปิดก็แล้วแต่ จะเปิดเป็นสีขาว สีเดียวก็ได้ หรือว่าเป็น per อ่า ไม่ per key เป็นแบบ ยี่สิบสี่ โซนก็ได้ จริงๆผมเรียก per key เพราะว่ามองแวบแรกเนี่ย ผมเห็นตัวจริงแล้วกับคีย์บอร์ด ยี่สิบสี่ โซนของตัว เอ็ม เอส ไอ เนี่ย มัน มันแทบจะเป็น per key อยู่แล้วอะ <laughs> เวลามันไล่เฉดสีนะครับ ปุ่มขนาดใหญ่ มีปุ่มโปร่งแสง มีปุ่มทิศทางที่ใหญ่ โปร่งแสง ปุ่ม power แบบโปร่งแสง มีไฟสีส้มด้วย แสดงสถานะการทำงานของตัวการ์ดจอแยก ถ้าสีส้มเป็นการ์ดจอแยก ถ้าสีขาวเป็นการ์ดจอ on chip ทัชแพดขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ด้านล่างตัวเครื่อง ก็จะมีการทำเส้นสายลวดลายให้มันดูแบบ texture ประมาณหนึ่งในการที่เราจะจับถืออะไรเนี่ยก็ถนัดมือนะครับ แต่ว่ามันไม่ซิ่งมากไง มันดูเป็นโน้ตบุ๊กทำงานก็ได้ เล่นเกมก็ดี จริงๆผมชอบตัวนี้นะ เพราะว่าคือบางคนเนี่ย หรืออย่างผมก็ได้อะผมเองนี่แหละ ผมไม่ได้ต้องการไฟ อาร์ จี บี เยอะแยะ แต่ผมต้องการความแรง และหน้าจอที่มันดีมากๆ รุ่นเนี่ยโคตรตอบโจทย์เลยนะครับ แต่ถ้าใครชอบแบบไฟเยอะๆ ก็เป็น Raider ไป ฟีเจอร์แบบเอาคร่าวๆนะ ซี พี ยู นะครับ การ์ดจอ อันนี้พูดไปหมดแล้วอ่าแล้วก็เรื่องของตัว total ของค่าวัตต์ของตัวการ์ดจอแล้วก็ตัว ซี พี ยู ตัวเนี้ยหนึ่งเจ็ดห้า วัตต์เนี่ยมันจะเป็นของ ห้าศูนย์แปดศูนย์ up to นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นค่า ที จี พี หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์สำหรับ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ซี พี ยู เหมือนกันก็คือ หกสิบห้า วัตต์เอ่อค่ามาตรฐานอยู่ที่ ห้าสิบห้า วัตต์ สามารถ boost อีก สิบ วัตต์นะครับ เท่าไหร่วะ หกสิบห้า วัตต์นะครับ รวมกับ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ ก็จะเป็น สองร้อยห้า วัตต์ total วัตต์นะครับ ที่สามารถรีดเค้นความแรงของตัว ซี พี ยู ได้ Heat Pipe เจ็ดเส้นพัดลม สอง ตัว Cooloo ไฟนะครับ แล้วก็มีการระบายความร้อนถึง เอส เอส ดี อีกด้วยนะอ่า เอส เอส ดี ก็มี Gen ห้า หนึ่ง สล็อต เราสามารถไปซื้อ เอส เอส ดี Gen ห้า มาใส่ได้เลยอ่า RAM เอส เอส ดี ก็แล้วเนาะในส่วนนี้นะครับอ่ามีปุ่ม Copilot นะครับ มี เอ ไอ ของ เอ็ม เอส ไอ เอ ในการปรับการใช้งานอัตโนมัตินะครับ มีพอร์ต Thunderbolt ห้า โคตรอย่างดีโน้ตบุ๊กราคาหกหมื่นเก้าพัน ได้พอร์ต Thunderbolt ห้า ด้วยนะครับ เร็วแรงกว่า Thunderbolt สี่ สาม เท่า เร็วแรงกว่า ยู เอส บี สามจุดสอง สิบสอง เท่า ดีสุดๆไปเลยในการเชื่อมต่อ คีย์บอร์ดบอกไปแล้วว่าเป็นตัว gaming ระยะกด หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ มี numpad มาให้ ในการกดการใช้งานผมบอกเลยว่าคีย์บอร์ดของ เอ็ม เอส ไอ Gaming ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ หน้าจอบอกไปแล้วว่าดีมากๆ แล้วก็สามารถต่อจอแยกได้อีก สาม จอ รวมจอตัวเองอีก สี่ จอทั้งหมดนะครับ ในการ monitoring ในการทำงาน ในการเล่นเกม ในการ stream ในการตัดต่อวิดีโอก็ว่านไป ระบบเสียงนะครับ เป็น High Res เป็น Dynamic นะครับ ลำโพงก็เป็นแบบ สองวัตต์สองตัวปกติ เสียงก็ดีประมาณหนึ่ง มีเรื่องของตัวเว็บแคมชัตเตอร์ด้วย สามารถเลื่อนไปเปิดได้นะครับ ในส่วนนี้ มี Wi-Fi เป็น หก อี แหละ ตัวที่เราแนะนำกันวันนี้นะครับ มี Smart Switch มีตัวซอฟต์แวร์ เอ็ม เอส ไอ Center ในการปรับโหมดหรือว่า tune up ต่างๆ พอร์ตเชื่อมต่อโดยรวมทั้งหมดนะครับ นอกเหนือจาก Thunderbolt ห้า แล้ว ก็จะมี เอส ดี Reader ที่ผมชอบนะ ชอบมากๆเลยในการถอดการ์ดจากกล้องมาใส่ได้เลย สาย Creator เนี่ยได้เลย มีพอร์ต แลน มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มีช่องของไฟและไมค์แล้วก็ ยู เอส บี Type A สองช่องในส่วนนี้หมดแล้ว แล้วก็พามาดูสเปครายละเอียดกันนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เห็นไหมอ่า จริงๆก็จะมี ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ตัวธรรมดาด้วย ตัวไม่ ที ไอ อ่ะ แต่ว่าณตอนนี้ยังไม่มีนะครับ อ่า ค่าวัตต์รวม สองร้อยห้า วัตต์ แรม อ้อ จุดหนึ่งผมลืมพูดไป แรมเนี่ย เขาสามารถอัพได้สูงสุดถึง เก้าสิบหก กิกะไบต์ ใหญ่มากเลยอ่ะ อนาคตมีงบเพิ่มเติมเนาะสามารถซื้อแรม สี่สิบแปด กิกะไบต์ สองตัวมาใส่ได้ด้วย อันเนี้ยถือว่าเป็นจุดเด่นนะ เพราะว่าโน้ตบุ๊กหลายๆแบรนด์หลายยี่ห้อเนี่ยทำไม่ได้ อัพได้แค่ หกสิบสี่ สูงสุดนะครับ เอส เอส ดี สองสล็อตนะครับ สองสล็อตนะ สล็อตที่ใส่มาเลยจากโรงงานเนี่ยจะเป็น Gen สี่ Gen ห้า เนี่ยเราสามารถซื้อมาใส่เองได้เพิ่มเติม อ้อมีเรื่องของตัว ไอ อาร์ Camera สแกนใบหน้าด้วย สามารถใช้งานแบบปลดล็อกผ่านผ่านทางสแกนใบหน้าได้ไม่ต้องขอรหัสแล้วนะครับ อื่นๆอะไรอีกไหมเอ่ย น้ำหนักเออน้ำหนัก ผมเห็นเห็นน้ำหนัก สองจุดเจ็ด กิโลกรัมครับผม ถือว่าค่อนข้างหนักสำหรับผมนะ ถ้าแบบข้อควรรู้อ่ะเป็นโน้ตบุ๊กที่หนัก เพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับในส่วนของตัวพวกพัดลมความร้อนช่วงความร้อนมันใหญ่นะครับ แล้วก็หนาด้วย สีสันชื่อว่า Cosmo Grey อ่าก็ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ ผมพยายามหาข้อมูลอ้อผมเข้าใจว่าสเปคเมืองไทยเนี่ยมีการลดทอนตัว Wi-Fi ด้วย เป็น Wi-Fi หก อี ไม่ใช่ เจ็ด นะครับ แต่เข้าใจได้แหละ มันเล็กน้อยอันนี้ ไม่มีผลสำหรับผมเลย โอเค มาชวนคุยกันนิดนึงดีกว่า วันนี้ขออภัยด้วยผมมาเลทนิดนึงพอดีพาลูกไปเล่นเครื่องเล่นอยู่นะครับ แล้วพาไปกินข้าวด้วย พอดีมาจากต่างจังหวัดวันนี้นะครับ คุณเก้า วาย ที เก้าแปดเก้า โน้ตบุ๊ก ห้าหมื่นเจ็ดพัน หรอ เล่นเกมหรือเปล่า ถ้าโน้ตบุ๊กเล่นเกมเนี่ย ผมมีอยู่ในใจตัวนี้ผมรีวิวไปแล้วตัวนี้ ก็คือตัว Crosshair สิบหก เอช เอ็กซ์ นะครับ ถือว่าแบบ สเปคดีราคาโดนเลยนะ ผมขอเช็คก่อนว่าราคาเท่าไหร่ ห้าหมื่นห้าพัน อืม Crosshair สิบหก เอช เอ็กซ์ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่านะ ง่ายกว่า ผมว่าถ้าในงบไม่เกินไม่เกินเนี่ยนะ ผมว่า work เลย จริงๆ ด้วยความแรงด้วยฟีเจอร์หน้าจอคือหน้าจอเนี่ยสเปคเดียวกับตัวนี้เลยนะ เท่มากๆนะครับ แล้วก็การ์ด อาร์ ซี พี ยู เป็นตัว ไอ เก้า นะครับ การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ มาแล้วมาแล้วผมเปิดก่อน นี่เลยหน้าตามันนะครับ ห้าห้าเก้าเก้าศูนย์ เผื่องบไว้หน่อยเนี่ย ก็คือเอาเงินที่ที่เหลือเนี่ยไปเพิ่มแรมเป็น สามสิบสอง จบ โอเคเลยนะ ตัวนี้ คุณกิตนะครับ ปีนี้โน้ตบุ๊กแพงเพราะ ซี พี ยู หรือ จี พี ยู ครับ ซีรีส์เซรัสปีนี้ไปไกลมาก แสนสองเก้าเนาะ ผมว่าทั้งคู่เลยอะ คือมันใหม่แบบใหม่ถอดด้ามทั้ง ซี พี ยู ทั้งตัวการ์ดจอเลยอะ ราคาเลยกระโดดเนาะ ผมมองว่ายังไงซะตระกูล ห้าสิบ ราคาก็ก็กระโดดจริงๆ ถ้าจะซื้อราคาต่ำกว่าแสนเนี่ย แต่หลายแบรนด์น่ะจะต้องซื้อเป็น ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ลงมามากกว่า มีแต่ เอ็ม เอส ไอ ทำราคาได้ที่ทำราคาแบบ ห้าศูนย์แปดศูนย์ ราคา แปดหมื่นสี่พัน ได้นะครับ คุณการนะครับ Core Ultra เจ็ด สองห้าห้า เอช เอ็กซ์ แรงเทียบเท่าตัวไหนของฝั่ง เอ เอ็ม ดี มั้งครับพี่ เอ่อ ผมยังไม่เห็นตัวกราฟทดสอบนะ ขนาดนั้น เพราะว่ามันต้อง ต้อง ต้องรอเวลารันมาสักแป๊บนึงก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเองเนี่ยก็ยังไม่ลองด้วย พูดตรงๆนะ แต่ผมเข้าใจว่ามันต้องแรงแบบระดับเอ่อ Ryzen เอ ไอ เก้า เอ เอ็ม ดี Ryzen เอ ไอ เก้า เอช เอ็กซ์ สามเจ็ดศูนย์ ควรจะแรงประมาณเบอร์นั้น หรือว่าใกล้เคียงกันนะครับ เทียบเคียงกันได้ หรือว่า Ryzen เอ ไอ เก้า สามหกห้า นะครับ คุณโยโย่เล่นเกมก็ไม่เกิน สี่หมื่น มีแนะนำไหมครับ โอ้จริงๆตัวเลือกเยอะเลยอะ อย่างเช่นตัว เอ็ม เอส ไอ ก็เป็น Katana นะครับ ถ้าเป็น Acer ก็เป็นพวกตระกูล Nitro ตัวเลือกเยอะ ผมมอง ผม ผมแนะนำเป็นตัว Concept ดีกว่า การ์ดจอควรจะได้เป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ ชัวร์ๆ อย่างบ สี่หมื่น นะ อย่าซื้อ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะ ต้องได้ หกสิบ แล้วนะครับ แล้วก็ตัว ซี พี ยู เนี่ยอาจจะเป็นตัว Core Ultra เจ็ด หรือว่า ไอ เจ็ด นะครับ ถ้าเป็น เอ เอ็ม ดี ก็เป็นควรจะเป็น Ryzen เจ็ด หรือว่า Ryzen เก้า เออ ลองดู เพราะว่าหลายรุ่นน่ะ ต้องลองทำการบ้านดูว่าเราชอบตัวไหนนะ เพราะว่าถ้าฟันธงไปเลยเนี่ยอาจจะไม่ได้ บางคนอาจจะชอบแบรนด์ เอช พี แต่ว่าไม่ชอบดีไซน์ อันนี้ยกตัวอย่างนะ ผมแนะนำเป็น Acer ไป Acer ไม่เอาอ่ะ เคยใช้ที่บ้านแล้วมันเสีย อ้าว เป็นงั้นไป แต่จริงๆมันไม่ มันไม่เกี่ยวข้องกันขนาดนั้น อาจจะเป็นเรื่องของตัวความรู้สึกมากกว่านะครับ อืม แต่ถ้าไล่เรียงกันเนาะ เอ็ม เอส ไอ Katana Acer Nitro เอช พี Victus นะครับ Lenovo L O G Asus TUF Gaming อ่ะ เป็นต้น โอเค โดยรวมของ เอ็ม เอส ไอ Vector สิบหก เอช เอ็กซ์ เอ ไอ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงประมาณสายๆ สิบเอ็ดโมงเที่ยงเนี่ย จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ โน้ตบุ๊ก ASUS อาร์ โอ จี แล้วก็พวกตระกูล gaming ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ พวกเนี่ยแหละ อาร์ โอ จี Strix อาร์ โอ จี Zephyrus อาร์ โอ จี Flow TUF หรือว่าอื่นๆนะช่วงประมาณเที่ยงกันแล้วกัน เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตมาไลฟ์สดหรือว่าอะไรก็ว่าไปอีกทีหนึ่งนะครับ แต่พรุ่งนี้ผมพาลูกไปงานด้วยดิ ตื่นเต้นเลยนะครับ พอดีที่บ้านติดธุระก็เลยต้องพาลูกไปออกงานด้วยนะ น่าจะทุลักทุเลใช้ได้เลย ส่วนวันพุธผมชวนทาง เอ็ม เอส ไอ เนี่ยมาชวนคุยกันกับ line up โน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ เพราะว่าเขาเยอะมากเลย ผมพูดคนเดียวอาจจะเหนื่อย เลยชวนคน เอ็ม เอส ไอ เนี่ยมาคุยดีกว่า <laughs> นะครับ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามด้วยทั้งวันพรุ่งนี้นะครับ วันอังคารแล้วก็วันพุธนะครับ ทั้ง อาร์ โอ จี แล้วก็ เอ็ม เอส ไอ สำหรับไลฟ์วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอเจอกันใหม่ ช่วงเวลา สามทุ่ม เป็นต้นไปนะครับ ไม่ก็พรุ่งนี้เวลาเที่ยงวันนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ